ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันนะคะในหน้าที่สามสิบสี่ค่ะลูก อ่าเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเวลาในแต่ละวันนะคะเราจะมาฝึกอ่านเวลากันนะคะอ่ามาดูอันที่หนึ่งนะคะเข็มนาฬิกาอันที่หนึ่งอ่าเวลาตื่นนอน ถ้าเข็มสั้นชี้เลขหกเข็มยาวชี้เลขสิบสองอันนี้อ่านว่าเวลาหกนาฬิกานะคะ อ่าเวลารับประทานอาหารเช้าก็คือเจ็ดนาฬิกา เข้าแถวเคารพธงชาติแปดนาฬิกา เรียนหนังสือ สิบนาฬิกานะคะรับประทานอาหารกลางวันเวลาเที่ยงตรงสิบสองนาฬิกาเลิกเรียนเวลาสิบหกนาฬิกาก็คือสี่โมงเย็นนะคะรับประทานอาหารเย็นเวลาสิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็นนะคะและก็นอนหลับพักผ่อนเวลาสองทุ่มหรือยี่สิบนาฬิกานะคะส่วนด้านล่างนะคะให้เราเขียนตัวเลขนะคะเนี่ยตรงนี้นะคะมีเข็มนาฬิกามีรูปนาฬิกาอยู่ให้เราเติมเข็มนาฬิกาลงไปนะคะ อ่ะให้เขียนบอกเวลาที่ชอบที่สุดจากภาพด้านบนนะคะลงไปในอ่ะวงกลมของนาฬิกาด้านล่างตรงนี้นะคะให้วาดเข็มสั้นและก็เข็มยาวนะคะ อ่ะตามเวลาที่เราชอบนะคะ อ่ะเสร็จแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะช่วงเวลาที่ฉันชอบมากที่สุดคือเวลาเวลากี่โมงคะ ถ้าชอบเวลาตื่นนอนตอนเช้าหกโมงหรือหกนาฬิกาเราก็เขียนเลขหกตรงนี้ก็เข็มสั้นชี้เลขหกเข็มยาวชี้เลขสิบสองชอบเพราะอะไรนะคะอ่า ให้ผู้ปกครองช่วยเขียนก็ได้นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกทำกันนะคะไม่ยากเลยนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันกับวิชาต่อไปเลยค่ะ ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส นะคะเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยค่ะเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าสองค่ะลูก สถานที่รอบตัวนะคะสังเกตภาพสถานที่ต่างๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพจิ๊กซอว์ที่หายไปนะคะมาดูภาพที่หนึ่งก่อนสถานที่ก็คือ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าสถานีตำรวจนะคะลูกเด็กๆลองมาดูสิคะอันนี้คือภาพที่หายไปนะคะจิ๊กซอว์อันไหนคะที่หายไปภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สอง ลองช่วยกันดูนะคะหนึ่งหรือสองคะ ถ้าเจอแล้วให้ทำเครื่องหมายวงกลมล้อมรอบลงไปเลยนะคะ เจอกันหรือยังเอ่ยหนึ่งหรือสองคะ อ่าหนึ่งใช่ไหมคะถ้าเจอแล้วก็ทำเครื่องหมายวงกลมล้อมรอบลงไปแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปภาพที่สองก็จะเป็นภาพของ โรงเรียนอ่าโรงเรียนอนุบาลอ่าตัวนี้คือส่วนที่หายไปนะคะลองมาช่วยกันดูสิคะ จะใช้จิ๊กซอว์อันไหนเอ่ยอันที่หนึ่งหรืออันที่สอง หนึ่งหรือสองคะดูดีๆ อ่าสองเราก็ทำเครื่องหมายวงกลมลงไปนะคะ เจอแล้วใช่ไหมคะต่อไปภาพที่สามคืออะไรคะลูก โรงพยาบาลใช่ไหมคะอ่าโรงพยาบาลอันนี้คือภาพจิ๊กซอว์ที่หายไปส่วนที่หายไปข้อนี้เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะเด็กๆจะใช้จิ๊กซอว์อันที่หนึ่งหรือจิ๊กซอว์อันที่สองเติมลงไปคะ อ่าลองไปฝึกทำดูนะคะไม่ยากเลยค่ะอ่ะแล้ววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ